สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องพูดไปเรื่อยเช่นเคยนะคะ คลิปนี้จะมาแชร์เรื่องมังงะหรือมังฮวา แปลไทยที่มีตัวละครหลักเป็นผู้หญิงค่ะ มีสปอยบ้างเหมือนเดิมนะคะ เอาล่ะไปดูสิบเรื่องนี้ด้วยกันเลยจ้า เรื่องแรกนะคะมีชื่อว่า
I was summoned to be the saint, but I was robbed of the position, apparently.
ชื่อยาวจริงแอดขอตั้งชื่อแบบไทยๆว่านักบุญจอมตอแหลปะทะนักบุญตัวจริงแล้วกันค่ะ เห็นชื่อเรื่องก็เดือดแล้วค่ะ มาลงข้อมูลกันดีกว่า เริ่มต้นเรื่องจะกล่าวถึงคนสองคนโดนอัญเชิญไปต่างโลกเป็นเกมที่ชื่อว่าสวนแห่งผู้กอบกู้ เป็นเกมจีบผู้ชายนั่นเอง ซึ่งเมืองนี้ปัจจุบันได้ขาดนักบุญ จึงได้ทำการอัญเชิญนักบุญตามคำทำนาย แต่ก็เกิดเหตุไม่คาดคิด ถูกอัญเชิญมาสองคนซะงั้น คนแรกที่กล่าวคือนางเอกของเรานั่นเอง ส่วนอีกคนคือนางตอแหลของเรื่องค่ะ ในโลกก่อนก็ชอบใส่ร้ายนางเอกของเราสารพัดการกลั่นแกล้ง พอมาต่างโลกแล้วมีคนถามว่าใครเป็นนักบุญตามคำทำนาย นางตอแหลคนนี้ก็เสนอว่าตัวเองทันที ต่อจากนั้นนางตอแหลก็ได้รับการดูแลจากเจ้าชายเป็นอย่างดีในปราสาทค่ะ ส่วนนางเอกเราโดนให้ไปลองใช้เวทมนต์หรือหา skill ที่ตัวเองมีค่ะ ซึ่งนางเอกก็ค้นพบพลังตัวเองเป็นพลังรักษา ซึ่ง skill นี้จะมีได้แค่นักบุญเท่านั้น พอเรื่องนี้ไปถึงหูนางตอแหล นางตอแหลคนนี้จึงกลัวที่จะโดนแย่งตำแหน่งนักบุญไป นางตอแหลจึงไปเป่าหูเจ้าชายว่านางเอกโกหก เพราะอิจฉาตัวเองที่ได้เป็นนักบุญ ทำให้นางเอกเราโดนขับไล่ออกจากเมืองนั้น ซึ่งระหว่างทางที่นางเอกเดินทางไปอีกเมือง อยู่ๆโดนแผนการของนางตอแหลเล่นงาน คือนางตอแหลอยากกำจัดนางเอก เพราะนางตอแหลกลัวโดนแย่งตำแหน่ง แต่นางเอกเรามีไหวพริบดีค่ะ แกล้งโดนฟันด้วยดาบทำให้นางตอแหลคิดว่าได้ตายไปแล้ว แต่ที่จริงนางเอกรักษาตัวเองได้ค่ะ จากนั้นมีนักบวชเดินทางผ่านมาเจอพอดี นางเอกเราเลยอาศัยอยู่กับนักบวชคนนี้ค่ะ ซึ่งอยู่นานไปจนเชื่อใจกันได้ นางเอกเล่าเรื่องตัวเองให้ฟัง และทำการรักษาอาการบาดเจ็บของนักบุญ และดวงตาของแมวให้เพื่อให้รู้ในพลังค่ะ จากนั้นสองคนนี้จึงร่วมมือกันทำยารักษาขายค่ะ โดยทำมาจากพลังเวทของนางเอกนั่นเอง เป้าหมายของนางเอกนั้นคือพยายามหนีไปอีกประเทศ และสร้างชื่อเสียงในฐานะ healer ให้ถึงหูประเทศศัตรู ชื่อฟาโกรค่ะ ตามเนื้อเรื่องในเกมแล้วประเทศนี้มีนายพลคนหนึ่งที่ตายเพราะอุบัติเหตุค่ะ ทำให้ประเทศปัจจุบันที่นางเอกอยู่ชนะในสงครามไปค่ะ แต่นางเอกคิดมุมกลับว่าถ้าหากตัวเองไปรักษานายพลคนนั้นไม่ให้ตายได้ ตัวนางเอกจะได้รับความปลอดภัยและอยู่ได้อย่างสบายใจ เพราะประเทศปัจจุบันหากจับได้ว่านางเอกยังมีชีวิตอยู่ นางเอกได้โดนฆ่าตายแน่นอนค่ะ เล่ามาซะยาวเลย มาดูกันดีกว่าว่านางเอกจะสามารถไปอยู่ประเทศอื่นได้ไหม จะเจอนายพลคนนั้นหรือไม่ ไปติดตามกันเลย ลืมบอกมีฉากนางเอกตอกหน้านางตอแหลด้วยนะคะ อย่างสะใจเลย ใครชอบแบบนี้ไปหาอ่านกันเลยจ้า เรื่องต่อมาค่ะ ชื่อเรื่องว่า
Potion Tanomi de Ikinobimasu!
เป็นแนวต่างโลกที่เกี่ยวกับการรักษาอีกแล้วจ้า คล้ายกับเรื่องที่หนึ่งเลย เริ่มเรื่องมากล่าวถึงนางเอกเราที่ชื่อคาโอรุ อยู่ดีๆก็ตายและได้เจอกับพระเจ้าเลย พระเจ้าได้อธิบายว่าพระเจ้านั้นได้ปรับสมดุลของมิติ แต่เพราะแบบนั้นแหละค่ะ นางเอกเลยโดนลูกหลงตายไปด้วยพอดี พระเจ้าจึงเสนอให้นางเอกไปเกิดใหม่อีกโลก เพราะเกิดที่โลกเดิมไม่ได้แล้ว นางเอกจึงตอบตกลงไปค่ะ แต่มีเงื่อนไขเยอะพอตัว พระเจ้าจึงบอกให้ไปคุยกับคนที่ดูแลอีกโลกได้เลย เมื่อนางเอกได้คุยจึงบอกว่าเกิดใหม่ต่างโลกเนี่ยต้องมี skill โกงๆไปด้วย แล้วนางเอกก็คิดถ้าเอาอะไรที่ต่อสู้ได้ชีวิตคงลำบากอีกแน่เลย อยากอยู่แบบสงบสุขก็พอ ก็บอกออกมาเป็นรูปธรรมได้ว่า หนึ่ง พลังรังสรรค์ยาที่ได้ผลลัพธ์ตามต้องการและภาชนะใส่ยาด้วย สอง เวทมนต์ช่องว่างมิติ item box สาม ร่างกายรูปแบบเดิมโดยคงยีนไว้และอายุ สิบห้า ปี มีแต่โกงๆทั้งนั้นเลยค่ะ แต่แอดก็เข้าใจนะ ไปต่างโลกคนเดียวก็ต้องแบบนี้แหละค่ะ มาต่อจากเมื่อกี้กัน เมื่อนางเอกได้ไปเกิดต่างโลกแล้ว ก็ได้เดินทางไปที่เมือง เพื่อไปที่ Hunter Guild เพื่อหาอาหารและที่พัก แต่นางเอกไม่มีตังค์จึงต้องหาขาย potion ที่ตัวเองทำ แต่ก็ไม่มีใครซื้อ จึงหานวดหลัง นวดแขน นวดขาอะไรพวกนั้น เพื่อหาเงินและของกินไปก่อน ผ่านไปแป๊บหนึ่งก็มีคนเจ็บ โดนหมีทำร้ายเลือดท่วมตัวมาค่ะ แต่ตอนนั้นเป็นตอนกลางคืนไม่มีหมอ นางเอกจึงทำ potion รักษา โชว์เทพไปทีนึง คนเจ็บหายเป็นปลิดทิ้งเลยค่ะ แล้วนางเอกก็ได้ตระหนักถึงว่าโลกใหม่นี้ยังไม่เคยมีการรักษาด้วยยาแบบนี้แล้วแผลหายได้มาก่อน เรื่องวุ่นๆจึงตามมาค่ะ เพราะมีคนต้องการตัวนางเอกเพื่อไปใช้ประโยชน์ส่วนตัว นางเอกจึงต้องหลบหนีจากตรงนั้นแล้วออกผจญภัยจ้า ใครชอบแนวตัวเอกเก่ง skill การเอาตัวรอดขั้นเทพ แถมโกหกเก่งซะด้วยเรื่องความฉลาดของนางเอกไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ ถ้าได้อ่านดูคุณจะบอกเลยว่านางเอกนี่มันร้าย แล้วระหว่างการเดินทาง นางเอกก็ได้ช่วยเหลือผู้คนมากมาย อบอุ่นหัวใจมากค่ะ ลองไปอ่านกันดูได้นะคะ เรื่องต่อมาค่ะ ชื่อเรื่องว่า
Saving eighty thousand gold coins in the different world for my old age.
ชื่อไทยจากคนแปลชื่อว่าต้มตุ๋นต่างโลกค่ะ เริ่มเรื่องมาจะบอกถึงตัวนางเอกหลักที่ชื่อว่ามิซึฮะ ได้เกิดอุบัติเหตุตกจากหน้าผา แต่ไม่เป็นอะไรเลย นางเอกจึงเดินหาทางออกจากป่า จนสองวันแล้วก็เจอแค่ถนน แล้วนางเอกก็สลบไป ต่อมามีครอบครัวหนึ่งได้ช่วยชีวิตนางเอกเอาไว้ นางเอกได้อาศัยอยู่กับครอบครัวนี้สักระยะ และได้สนิทกับเด็กที่ชื่อว่าคอเลตจัง คนนี้คือคนที่เจอนางเอกสลบอยู่ตอนแรกนั่นเอง วันต่อๆมาคอเลตจังได้ชวนนางเอกไปเก็บสมุนไพรที่ภูเขา แต่ว่าโดนหมาป่าเข้าโจมตี นางเอกคิดว่าถึงเวลาตอบแทนบุญคุณแล้ว ต้องช่วยคอเลตจังให้ได้ นางเอกเราตัดสินใจเป็นตัวล่อให้ ซึ่งหมาป่าก็ตามมาเกือบจะทำร้ายนางเอกได้แล้ว นางเอกตกใจกลัวสุดขีดและคิดถึงพี่ชาย และสิ่งที่น่าตกใจก็คือ นางเอกเราวาร์ปกลับมาที่บ้านในห้องของพี่ชายซะงั้น เมื่อตั้งสติได้นางเอกจึงรวบรวมอุปกรณ์ต่างๆเพื่อไปช่วยคอเลตจัง เมื่อเตรียมครบแล้วจึงวาร์ปกลับไปที่เดิม และใช้ skill ตามที่พี่เคยสอน มาปราบหมาป่าลงได้ ลุ้นมากเลยค่ะ พอสู้เสร็จจะตัดมาเฉลยว่าทำไมนางเอกเราถึงมีพลังที่เคลื่อนย้ายไปมาระหว่างโลกตัวเองกับต่างโลกได้ แต่แอดไม่ขอลงรายละเอียดนะคะ ลองไปอ่านกันดูว่าทำไมถึงมีพลังนี้เนาะ พอมีพลังแบบนี้นางเอกจึงตั้งเป้าจะเก็บเงินเพื่ออนาคต จะได้ไม่ลำบากค่ะ คิดดูว่าทรัพยากรแต่ละโลกไม่เหมือนกัน หากนำมาขายในต่างโลกจะทำกำไรได้มากเลยทีเดียว แต่ว่าจะต้องทำไม่ให้เด่นเกินไป เพราะอาจมีปัญหาภายหลังค่ะ เนื้อเรื่องก็จะดำเนินไปทั้งการฝึกฝน การเอาตัวรอดของนางเอก ทั้งการใช้ไหวพริบต่างๆเข้าหาคนอื่น การผจญภัยมากมาย ทั้งเรื่องเซอร์ไพรส์อีกมากมายที่นางเอกคิดเตรียมการรับมือไว้ คนอ่านเดากันสนุกเลยค่ะ เป็นมังงะที่ทำให้อยากอ่านตอนต่อไปเรื่อยๆจริงๆค่ะ เป็นเรื่องที่ผสมโลกของเราและต่างโลกได้สนุกมากๆค่ะ แอดเชียร์เรื่องนี้มากไปอ่านกันนะคะ เรื่องต่อมาค่ะ ชื่อเรื่องว่า
Koushaku Reijou no Tashinami。
เริ่มต้นมาจะกล่าวถึงนางเอกที่ชอบเล่นเกมจีบผู้ชายค่ะ นางเอกทำงานเกี่ยวกับเอกสารและเป็นคนขยันทำงาน วันหนึ่งหลังเลิกงานระหว่างกลับบ้านได้ถูกรถชนเข้าอย่างจัง ในมังงะอาจจะไม่ชัด ไปลองชมคลิปประกอบกันเลยค่ะ
行くよロメロ。行ってきまーす。
กลับเข้าเรื่องเลยดีกว่า เมื่อโดนรถชนก็ได้ไปต่างโลกค่ะ ตามสูตรอิเซไคหนึ่งศูนย์หนึ่งเลย พอนางเอกรู้ตัวก็มาอยู่ที่งานอะไรสักอย่าง และได้ความทรงจำของคนที่อยู่ในร่างปัจจุบันค่ะ นางเอกพอตั้งสติได้ ก็คิดได้ว่าฉากแบบนี้มันคล้ายๆเกมเลย ซึ่งในร่างปัจจุบันตอนนี้เธอชื่อไอริส เป็นคนที่กลั่นแกล้งนางเอกของเกมนี้ที่ชื่อยูริ แต่ขอบอกไว้เลยว่าไอ้ตัวนี้มันร้าย อย่าไปหลงหน้าซื่อๆของมันนะทุกคน คู่หมั้นปัจจุบันของไอริสก็เหมือนจะถูกยูริตัวร้ายนี่แหละแย่งไป สถานการณ์ปัจจุบันคือไอริสนางเอกของเรากำลังถูกกดดัน ประณามว่าไปกลั่นแกล้งยูริ เมื่อนางเอกเห็นอย่างนั้นจึงตัดสินใจประกาศไม่ขออยู่ที่โรงเรียนนี้ต่อไป เพราะอยู่ไปก็ไม่ได้อะไร คู่หมั้นก็ไม่มี สังคมก็มองนางเอกไม่ดีไปแล้ว พอกลับมาถึงบ้าน นางเอกก็ได้พูดคุยกับพ่อ ตามปกติแล้วเนื้อเรื่องของเกม นางเอกของเราจะถูกส่งไปที่โบสถ์แล้วไปเป็นซิสเตอร์ แต่ก็เกิดเหตุไม่คาดคิดขึ้น คุณพ่อของนางเอกได้เห็นว่าลูกตัวเองเปลี่ยนไปจากเดิม จึงส่งนางเอกไปเป็นผู้แทนเจ้าของที่ดิน ให้ไปพัฒนาอีกเมืองของที่ดินคุณพ่อนั่นเอง นางเอกของเรามีจุดมุ่งหมายใหม่ในการพัฒนาเมือง เมื่อไปถึงเมืองใหม่แล้ว ไม่ได้ตัวคนเดียวนะคะ มีเหล่าบริวารเพื่อนฝูงที่ไว้ใจได้ค่ะ นางเอกเราก็คิดสารพัดวิธีในการพัฒนาเมือง เช่น เรื่องภาษี เรื่องเอาวัตถุดิบมาสร้างมูลค่า แล้วใช้ความรู้จากโลกก่อนมาบริหารจัดการบ้านเมืองค่ะ เราจะลุ้นอยู่ตลอดเวลาว่านางเอกจะสร้างหรือจะทำอะไรอีกนะ เพื่อพัฒนาเมืองให้ดีขึ้น และมีเหล่าผู้ชายหน้าตาหล่อๆรายล้อมด้วยค่ะ เรือใครเรือมันเลยค่ะ แอดมีในใจแล้วมาสักกลางเรื่องเลย นอกเรื่องไปซะเยอะเลย เอาล่ะ ใครชอบเรื่องที่ทำให้ใจฟูๆ เรื่องการเห็นรอยยิ้มของผู้คน เรื่องแผนการต่างๆมากมายแบบไม่ซ้ำซาก แนะนำเลยค่ะ เรื่องต่อมาชื่อเรื่องว่า
Feng Yuxie King.
เริ่มเรื่องมากล่าวถึงยุคสมัยอดีตเมื่อนานมาแล้ว ผู้หญิงคนหนึ่งที่พิการขาเดินไม่ได้ ถูกใส่ร้ายว่าเป็นประเวณีสำส่อน เพราะโดนวางยาจากนายหญิง จนต้องพบกับความอับอายและจะถูกฆ่า นางจึงฝากความแค้นไว้ว่า หากได้กลับมาเกิดอีกครั้ง จะทำให้พวกเจ้าไม่ตายดีกันสักคน และเอาปิ่นปักผมมาแทงคอตัวเองค่ะ ตัดมาที่ปัจจุบันนางเอกของเราได้สะดุ้งตื่นขึ้นมา โดยที่ในมือถือปิ่นปักผมไว้อยู่ นางเอกจึงเอาปิ่นปักผมนั้นไปเข้าเครื่องอะไรสักอย่าง แล้วนางเอกก็ได้ล้มลงหมดสติไป แล้วไปโผล่ในร่างของผู้หญิงที่พิการที่เล่ามาตอนแรกค่ะ ในตอนนี้นางเอกกำลังจะถูกข่มขืน แต่นางเอกก็ได้องค์ชายแปดช่วยไว้ เพราะองค์ชายโดนพิษแล้วพักอยู่แถวนั้นพอดี นางเอกจึงบอกให้องค์ชายช่วยพาออกไปด้วย เพราะนางเอกสามารถรักษาพิษให้องค์ชายได้ค่ะ เมื่อมาหลบกันที่ถ้ำแล้ว พิษน่ะแก้ได้แน่นอน เพราะปัจจุบันเทคโนโลยีไปไกลแล้ว แต่ว่าข้ามภพมากระทันหันเกินไป จึงไม่ได้เอาอะไรติดตัวมาด้วย พอคิดไปคิดมาเท่านั้นแหละ อยู่ๆยาก็ออกมาจากมือนางเอกเองเลยค่ะ ทำให้นางเอกมี skill สุดโกง เสกของจากโลกปัจจุบันของตนเองได้ค่ะ เมื่อมีของรักษาแล้ว นางเอกจึงใช้เข็มฉีดยา ฉีดยาแก้พิษให้องค์ชาย ขอเรียกว่าพระเอกเลยแล้วกันค่ะ พออาการของพระเอกดีขึ้น จึงได้ไปส่งนางเอกที่บ้าน และได้นัดกับนางเอกว่าจะมาเอายาแก้พิษอีก เพราะยังรักษาพิษได้ไม่หมด เมื่อถึงบ้านพระเอกจึงได้บอกกับครอบครัวนางเอกว่าจะมาหานางเอกอีกสามวัน หวังว่านางเอกจะอยู่ดีมีสุขนะ เพราะถ้าหากไม่บอกอย่างนี้นางเอกอาจจะโดนฆ่าหรือโดนแกล้งหนักอีกก็ได้ค่ะ ไม่มีใครกล้าขัดคำสั่งองค์ชาย เพราะองค์ชายคนนี้เป็นคนโปรดของจักรพรรดิที่สุดค่ะ เมื่อพระเอกได้กลับไปแล้ว ก็จะมีเรื่องชุลมุนมากมายค่ะ เพราะในบ้านไม่มีใครชอบนางเอกเลย สรุปเลยดีกว่า เรื่องต่อจากนี้จะเป็นแนวที่นางเอกจะโดนใส่ร้ายอีกสารพัด แต่ว่านางเอกก็ฉลาดหาทางแก้หรือเตรียมแผนรับมือไว้ก่อนแล้ว เราจะได้เห็นตัวร้ายหน้าแตกยับเลยค่ะ โคตรสะใจ แถมนางเอกมีพลังเสกของได้อีก ใครมาทำไม่ดีไว้โดนหมดค่ะ ใครชอบแนวนี้ไปอ่านกันเลยค่ะ เรื่องต่อมาค่ะ ชื่อเรื่องว่า
I was just an ordinary lady.
แปลง่ายๆค่ะว่า ฉันเป็นแค่ผู้หญิงธรรมดา เริ่มเรื่องมาจะกล่าวถึงวันธรรมดาของผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งเป็นนางเอกของเรื่องนี้เองค่ะ ได้นัดเพื่อนไว้แล้วกำลังจะไปหา ตัดภาพมาตอนนางเอกกำลังรอขึ้นรถไฟค่ะ ในขณะนั้นเองมีป้าคนหนึ่งโวยวายกำลังทะเลาะกับเจ้าหน้าที่สถานีอยู่ ซึ่งตอนแรกนางเอกก็ไม่ได้สนใจอะไร แต่ป้าคนนี้ก็ไปดึงเสื้อของนางเอกไว้ แล้วถามคำถามว่าทำไมแค่ป้าขอขึ้นรถไฟแป๊บเดียว แค่ไม่มีตังจ่ายต้องปรับห้าสิบเท่าเลยเหรอ แล้วฉุดกระชากเสื้อไม่ยอมปล่อย ทำให้นางเอกพลาดขึ้นรถไฟไปค่ะ นางเอกโมโหเลยค่ะ ว่ายายป้าเนี่ยเป็นโรคจิตหรือเปล่า ทำไมทำตัวแบบนี้ใส่คนอื่น แล้วเกิดการทะเลาะกันค่ะ ยายป้ามันเป็นบ้าค่ะ มันผลักนางเอกล้มลงหัวกระแทกพื้น ฉากนี้แอดเห็นครั้งแรกนี่อยากโดดถีบยอดหน้าป้าเลยค่ะ มาทำอย่างนี้ได้ไง มาต่อจากเมื่อกี้กันค่ะ นางเอกได้เสียชีวิตจากการที่หัวกระแทกพื้น แล้ววิญญาณได้ถูกส่งไปต่างโลกค่ะ นางเอกได้มาเกิดกับตระกูลหนึ่งชื่อว่ามาไคล่า ตัวนางเอกในต่างโลกนี้ชื่อว่าฟีเนีย ตอนแรกนางเอกคิดว่าตัวเองหลับอยู่แต่ยังขยับไม่ได้ ก็คิดไปต่างๆนานา ทั้งอยากบวกกับป้า อย่างโหดเลยคนคนนี้ ตัดภาพต่อมา ผ่านไปประมาณหกสัปดาห์ มีเหล่าเทพทั้งหกได้มาหานางเอก แล้วได้อธิบายว่าปกติแล้วคนที่มาเกิดใหม่ จะได้รับพรสูงสุดก็คือ ลบความทรงจำในชาติก่อน แม้แต่พลังของเทพทั้งหกรวมกัน ก็ไม่สามารถลบความทรงจำชาติก่อนของนางเอกได้ ก็ยังคงงงกันต่อไปว่าทำไมนางเอกถึงไม่ได้รับพรนี้ เมื่อสรุปกันได้แล้ว เหล่าเทพได้พากันลงมติว่า ถึงเวลาที่ให้เด็กคนนี้ตื่นมาสักที แล้วเหล่าเทพก็ให้พรคุ้มครองกันทุกคน เมื่อนางเอกตื่นขึ้นมาแล้ว ได้พบว่าตัวเองไม่ได้อยู่ในร่างเดิม ทำให้ตอนแรกนางเอกเป็นกระวนกระวายใจอย่างมาก อยากกลับบ้านไปเจอพ่อแม่และพี่ในโลกก่อน ซึ่งเนื้อหาจะเล่าบิ้วเรื่องราวต่างๆให้เราอินค่ะ ซึ้งมากค่ะ อันนี้ให้ไปลองอ่านกันดูเนาะ จนสุดท้ายนางเอกยอมรับได้แล้ว ตัดสินใจจะใช้ชีวิตในโลกใหม่แห่งนี้ค่ะ เนื้อเรื่องต่อๆไปจะเป็นการใช้ชีวิตของนางเอกในวัยเด็กค่ะ เช่นเรื่องเล่นกับพี่ชาย เรียนรู้เรื่องโลกใหม่ การปรับตัวต่างๆมากมาย มีแต่เรื่องทำให้ใจฟูขึ้นค่ะ อ่านแล้วอบอุ่นหัวใจมากเลย เนื้อเรื่องไม่หวือหวา หรือเก่งเวอร์ตั้งแต่แรกเริ่มเหมือนเรื่องอื่นๆค่ะ จะเป็นการให้เห็นแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป เติบโตไปกับตัวเอกค่ะ ใครชอบแนวแบบนี้ไปลองหาอ่านกันได้นะคะ เรื่องต่อมาค่ะ ชื่อเรื่องว่า Aire เปิดเรื่องมาจะกล่าวถึงสงครามแบ่งแยกทวีปอย่างยาวนาน แต่ก็จบลงด้วยองค์ราชินีองค์หนึ่งที่มีเทวพันธ์แห่งพระเจ้านำมาซึ่งสันติภาพและทวีปหลอมรวมเป็นหนึ่ง แต่ไม่รู้เหตุใดองค์ราชินีถึงได้หายตัวไป ทำให้เกิดสงครามและการแตกแยกอีกครั้ง แต่มีเพียงอาณาจักรแห่งหนึ่งได้ถือการเดินทาง ออกตามหาเทวพันธ์แห่งราชัน เป็นวาระของอาณาจักรที่สืบทอดต่อกันมา และได้ตั้งชื่อภารกิจตามชื่อองค์หญิงว่า Aire เอาล่ะ เรารู้แก่นหลักของเรื่องนี้ไปแล้ว คือการออกไปตามหาวันพีซนั่นเอง องค์หญิงที่หายสาบสูญไปคนนั้นได้พูดก่อนจากไปว่า สมบัติของฉันเหรอ ถ้าอยากได้ก็ไปสิ ไปหาเอาเลย ฉันเอาทุกอย่างบนโลกไปไว้ที่นั่นหมดแล้ว ขอโทษทีค่ะ เนื้อเรื่องมันพาไป กลับมาจริงจังกันต่อ ภาพจะตัดมาที่นางเอกของเรากำลังฝึกซ้อมต่อสู้อยู่ แล้วโดนเรียกตัวไปราชสภาต่อ คุยเรื่องน้องของตนเองที่ต้องไปทำภารกิจ Aire ว่าภารกิจนี้เป็นแบบไหน แต่ก็ดูเหมือนส่งไปตายซะเปล่า และตัวนางเอกเองก็ต้องโดนบังคับจับแต่งงานอีก ชีวิตรันทดตั้งแต่แรกเลย ตัดภาพมาที่ลานประลองแห่งหนึ่งในเมือง มีการต่อสู้รอบดุเดือด ระหว่างจอมเวทไฟสุดโหดปะทะราชันแห่งกาดิเอเตอร์ ถ้าหากจอมเวทชนะในรอบนี้จะถูกปล่อยตัวด้วยค่ะ ถามว่าสองคนนี้เกี่ยวข้องยังไงกับเรื่อง ขอสปอยไว้ตรงนี้เลยค่ะ คือนางเอกของเราไม่อยากจะแต่งงานกับคนที่ไม่ได้รักค่ะ จึงวางแผนหาคนติดตามเพื่อไปทำภารกิจแอร์ด้วยกัน นางเอกจึงมาเลือกหนึ่งในสองคนที่กำลังจะสู้กัน ใครชนะนางเอกก็เลือกคนนั้นไปค่ะ มาลุ้นกันว่าใครจะได้ไปต่อ เนื้อเรื่องน่าสนใจมากค่ะ คนติดตามนางเอกก็เก่งมาก อาจจะขัดใจนางเอกตอนแรกหน่อย พอเริ่มพ้นช่วงแรกไปสู้กันมันเลยค่ะ น่าติดตามมากๆว่าการออกผจญภัยครั้งนี้จะเจอวันพีซไหม เอ้ย ไม่ใช่ เจอสมบัติของราชินีไหม ลองไปอ่านกันนะคะ เรื่องต่อมาชื่อเรื่องว่า
This Princess Lu Ziye.
หรือชื่อไทยว่ารักวุ่นวุ่นของเจ้าหญิงหลูจือเย่ เริ่มเรื่องมาก็สนุกแล้วค่ะเรื่องนี้ นางเอกของเราชื่อฉูฉิงอี้ นางเอกได้แอบนัดเจอกับคนคนหนึ่งที่นางเอกรักมากค่ะ ชื่อหมิงเย่ แล้วหมิงเย่ได้บอกให้นางเอกไปฆ่าท่านอ๋องระหว่างร่วมรักกัน ซึ่งหมิงเย่ได้วางยาท่านอ๋องไปแล้ว ท่านอ๋องก็คือพระเอกของเรานั่นเอง ชื่อเสี่ยวเจี้ย เนื่องจากนางเอกถูกบังคับให้แต่งงานกับท่านอ๋อง ซึ่งนางเอกไม่ได้รักเลย แต่ด้วยที่นางเอกเป็นคนดี จึงไม่กล้าไปทำร้ายท่านอ๋อง จึงทำให้หมิงเย่โกรธมาก เพราะหมิงเย่อยากจะฆ่าพระเอก จึงเข้าหานางเอกเพื่อจะทำร้ายพระเอกนั่นเอง พอนางเอกไม่ยอมทำ ก็เลยปิดปาก โดยตบนางเอกล้มหัวฟาดขอบเตียง และเอายาพิษกรอกปากนางเอก ทำให้นางเอกได้ตายลงไป แต่แล้วก็มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้น เมื่อราชินีจากโลกวิญญาณกำลังตามหาร่างเพื่อจะมาที่โลกมนุษย์ ก็เลยได้มาสิงร่างของนางเอกนั่นเอง แล้วนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของนางเอกที่แท้จริงจ้า เมื่อได้ร่างมาแล้วพอตื่นขึ้นมาพบว่าตนเองอยู่ใต้เตียงของท่านอ๋อง นางเอกจึงทำการข่มขืนซะเลย เปิดมาตอนแรกก็ขนาดนี้แล้ว ตอนต่อไปจะขนาดไหนเนี่ย เอาล่ะ เนื้อเรื่องต่อจากนี้จะเป็นเรื่องของนางเอกตามหาเบาะแสของพี่ชายตัวเอง แล้วเรื่องที่นางเอกใช้พลังได้ไม่เต็มที่ แล้วก็เรื่องจัดการปัญหาต่างๆของวิญญาณค่ะ มีปมเยอะเลย เนื้อเรื่องจะค่อยๆเฉลยออกมาทีละนิด เรื่องนี้ออกแนวฮาๆผสมด้วย และมีฉาก service มากมายค่ะ ทำให้คนอ่านนี่ฟินกันไปเลย มีแมวด้วยนะเรื่องนี้ ใครอยากอ่านคลายเครียดแนะนำเลยจ้า เรื่องต่อมาค่ะ ชื่อเรื่องว่า Remember Me หรือชื่อไทยง่ายๆว่าจำฉันได้หรือเปล่า เป็นเรื่องเกี่ยวกับปัญหาชีวิตของนางเอกและความรักนะคะ เริ่มเรื่องมาจะกล่าวถึงนางเอกกำลังจะไปช่วยพระเอกที่ชื่อฟู่หนานหลี่นะคะ ซึ่งรู้ได้ไงว่าต้องไปช่วย เรื่องนี้นางเอกก็ยังไม่สามารถตอบได้เหมือนกันค่ะ แต่นางเอกได้ยินเสียงในหัวของตัวเอง ว่าต้องไปช่วยพระเอก ไม่งั้นพระเอกจะตาย เมื่อนางเอกกำลังนั่งรถไปหาพระเอก ก็เจอพระเอกประสบอุบัติเหตุรถยนต์พอดี เมื่อนางเอกเห็นท่าไม่ดี เหมือนรถจะระเบิด นางเอกจึงรีบพุ่งไปทุบกระจกรถ และช่วยพระเอกออกมาได้ทันก่อนระเบิดพอดีค่ะ ตัดภาพมาที่โรงพยาบาลนะคะ หมอได้รายงานผลตรวจร่างกายของพระเอกว่า พระเอกจะสูญเสียความทรงจำบางส่วนไปค่ะ เมื่อพระเอกฟื้นขึ้นมาเจอนางเอกจึงถามนางเอกว่าเป็นใคร นางเอกที่ได้ยินเสียงในหัวบอกว่าต้องอยู่ข้างๆฟู่หนานหลี่ ไม่งั้นเขาได้ตายจริงแน่ๆ นางเอกจึงตอบไปว่าเป็นแฟนค่ะ เป็นแฟนแบบลับๆที่ไม่มีใครรู้เลย ทั้งครอบครัวพระเอกหรือคนรู้จักของพระเอก นางเอกจึงบอกพระเอกว่านางเอกไม่ได้หวังทรัพย์สินเงินทองจากตระกูลพระเอกเลย และบอกให้พระเอกเชื่อใจ พระเอกก็เชื่อใจนางเอกมาก เพราะนางเอกเป็นคนที่ช่วยเขาไว้ ตอนเกิดอุบัติเหตุ ซึ่งพระเอกก็จำฉากนั้นได้ นางเอกก็มีภาระต่างๆมากมาย ครอบครัวของนางเอกนั้นยากจน มีน้องอีกสองคนให้ดูแล และแม่ก็ทำงานหนักอีกด้วย นางเอกไม่ได้รับการเลี้ยงดูที่ดีจากฝั่งพ่อ จึงทำให้นางเอกและน้องของเขาไม่ได้รับโอกาสในการศึกษาและอื่นๆอีกมากมาย ทั้งนี้พ่อก็เป็นคนทำให้น้องคนหนึ่งของนางเอก เป็นโรคเครียดควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้อีกด้วย เล่ามาซะขนาดนี้ เนื้อเรื่องเดาไม่ยากกันเลยใช่ไหมคะ นางเอกต้องโดนกดขี่จากหลายๆทางมากๆ โดนกลั่นแกล้งสารพัด แต่นางเอกก็สู้ทุกครั้งนะคะ ต่อกับคนที่มาหาเรื่องอย่างสนุกเลยค่ะ แล้วมาอ่านฉากหวานๆของพระเอกกับนางเอกแล้วยิ่งฟินมากเลยค่ะ ไปลองอ่านกันดูนะคะ มาต่อกันที่เรื่องสุดท้ายค่ะ ชื่อเรื่องว่า
The Lovely Wife and Strange Marriage.
เรื่องนี้มีตอนแปลไทยให้อ่านเยอะมากค่ะ ปัจจุบันที่อัดคลิปนี้ก็อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบสี่ ตอนไปแล้ว ใครชอบอ่านยาวๆก็ไปฟังเรื่องย่อกันเลยจ้า เริ่มเรื่องมาจะกล่าวถึงนางเอกที่ชื่อหนิงซี เป็นนักแสดงหญิงคนหนึ่งค่ะ ซึ่งตอนแรกมาแสดงฉากขับรถฟังดูก็น่าอันตรายแล้ว แต่ก็ถ่ายทำออกมาได้ดีไม่มีที่ติ แต่ก็ได้ถ่ายทำไปหลายรอบมาก เพราะโดนแกล้งจากนักแสดงนำอีกคนนึง ตัวร้ายแหละค่ะว่ากันง่ายๆ แต่จู่ๆก็ตัดฉากดื้อๆ เพราะว่ามีรถบุกเข้ามาในกองถ่าย มีปืนด้วยนะคะ แต่นางเอกเราก็ได้ขับรถไล่ล่าและไม่กลัวอะไรเลย แถมหลบกระสุนได้อีก นี่นางเอกก็ใช้ฮาคิได้ด้วยเหรอ มาต่อจากเมื่อกี้นางเอกได้ทำการสกัดรถของคนที่บุกมาได้ ซึ่งน่าจะเป็นคนร้ายลักพาตัว เพราะด้านหลังรถมีเด็กถูกจับมัดติดอยู่กับระเบิด ซึ่งนางเอกเราไม่รอช้า โชว์เทพตัดสายระเบิดซะเลย แล้วระเบิดก็หยุดตามสเต็ปค่ะ เมื่อนางเอกช่วยสำเร็จ พ่อของเด็กคนนี้ก็มาชื่อลู่ถิงเซียว เป็นพระเอกของเรื่องนี้จ้า พระเอกได้พาลูกไปโรงพยาบาลในทันที โดยไม่สนนางเอกในตอนแรก แต่ก็ต้องกลับมาหานางเอกใหม่ เพราะลูกของเขานั้นไม่ยอมหาหมอจนกว่าจะเจอคนที่ช่วยชีวิตเอาไว้นั่นเอง พระเอกจึงได้พานางเอกไปโรงพยาบาลด้วย เมื่อนางเอกและลูกของพระเอกได้อยู่ด้วยกัน พระเอกสังเกตเห็นว่าลูกของเขานั้นชอบนางเอกมากๆ ไม่ยอมอยู่ห่างหรืออยากไปไหนเลย ถ้าไม่มีนางเอก มีเหตุผลที่ลูกพระเอกเป็นแบบนี้ เพราะลูกพระเอกเคยโดนลักพาตัวมาก่อน แล้วเกิดแผลในใจจนทำให้พูดไม่ได้ และไม่ร่าเริง เมื่อพระเอกเห็นนางเอกทำให้ลูกของเขามีความสุขได้ พระเอกเลยชวนเข้าบ้านซะเลย ตอนแรกๆนางเอกก็ไม่อยากอยู่บ้านพระเอกนานหรอกค่ะ แต่โดยเหตุจำเป็นหลายอย่างทั้งลูกพระเอกทั้งเรื่องบ้านตัวเอง และความปลอดภัย จึงจำเป็นต้องอยู่บ้านพระเอกไปก่อนค่ะ ตอนแรกพระเอกก็ไม่ค่อยชอบนางเอก ผ่านไปแป๊บเดียว อยากจะแต่งงานกับนางเอกซะงั้น ซึ่งนางเอกก็ไม่ได้ตอบรับค่ะ เหมือนจะมีแผลในใจเรื่องแต่งงาน เนื้อเรื่องก็จะมีเรื่องการเป็นนักแสดงของนางเอก โดนกลั่นแกล้งจากนักแสดงอื่น แล้วก็เรื่องพ่อลูกวางแผนมัดใจนางเอกเพื่อจะแต่งงานให้ได้ค่ะ เรื่องนี้ก็น่าติดตาม ตรงพระเอกจะสามารถมัดใจนางเอกได้ไหม แล้วก็การแก้เกมของนางเอกค่ะ เพราะโดนกลั่นแกล้งเยอะมาก ตอนเอาคืนก็สะใจมากๆเหมือนกัน แนะนำเลยค่ะ อ่านได้เรื่อยๆเลยไม่เบื่อเลยจ้า ผิดพลาดตรงไหนขออภัยด้วยนะคะ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยจ้า